สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้อง มาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆนำกันค่ะกับสาวบ้านฮี channel พี่น้อง มาชมวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆค่ะ ที่ บ้านหนองผักแว่นนะพี่น้องเนาะตีนภูค่ะ มาชมวิวทิวทัศน์งามๆสวยๆพี่น้องรับลมหนาวด้วยกันค่ะ ลมโซยโซยนะพี่น้องค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นสวนยางพี่น้อง ค่ะ เบิ่งค่ะ ลมหนาวพัดวีวีนะพี่น้องเนาะ ค่ะ วิวทิวทัศน์งามๆค่ะ ที่บ้านหนองผักแว่นนะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ตอนรับลมหนาวค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะเนาะ ค่ะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านอีกทางค่ะ ที่เชื่อมต่อระหว่างระหว่างบ้านดงเจริญนะพี่น้องเนาะ อำเภอโพไซจังหวัดหนองผักโออำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตำบลสารภีเนาะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าไอ้ที่เชื่อมต่อกับดงเจริญดงเจริญนี่เป็นไอ้เขตอำเภอตะการนะพี่น้องค่ะ นะนี่จะเป็นทางไปบ้านดงเจริญพี่น้องสาวบ้านฮีก็กำลังเดินทาง กลับบ้านนะคะเนาะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศค่ะ เลาะชมเที่ยวดูบรรยากาศแถวภูเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe ให้นำในเด้อจ้าเด้อชมวิวทิวทัศน์งามๆกับสาวบ้านฮี channel พี่น้อง บรรยากาศภูลุงเนาะพี่น้องเนาะที่บ้านหนองผักแว่นอำเภอโพไซ ตำบลสารภีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆนำกันค่ะ รับลมหนาวพี่น้องเอ้ยลม อยู่ตีนภูกะลมแห้งในจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แต่ว่ากะ ดูแลมีความสุขค่ะพี่น้องอยู่กับวิวธรรมชาตินะคะ สาวบ้านฮีมากมากพี่น้อง อันมายามใดก็อดใจที่สิแวะแวะชมบรรยากาศบ่ได้เนาะพี่น้องก็ คิดฮอด พี่น้อง ไว้ไอ้ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ค่ะ ค่ะมาขายข้าวเหมาเลาะขายทางอำเภอโพไซค่ะมื้อนี้ พี่น้องก็รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับสาวบ้านฮี channel นะคะ โอ้ยพี่น้องลมฟังเอาโลดค่ะ แห้งหลายพี่น้องจักหน่อยอยู่บ่ได้ค่ะถ้าแบบหนาวๆคักๆตีนภูพี่น้อง บรรยากาศวิวทิวทัศน์งามๆค่ะกับสาวบ้านฮี channel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อ กับให้สาวบ้านฮีนำเนี่ยพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้สาวบ้านฮีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องก็จังพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องจังพบพ้อกันในคลิปต่อไปก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เก่าบ่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะให้เพิ่นมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย